สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมวันนี้เราก็จะมา พา เอฟ ซี นะครับมาชมบริเวณที่ปางของเรานะ อันนี้จะเป็นส่วนด้านล่างครับ ผมจะเป็นบริเวณที่ ช้างใกล้ๆช้างอาบน้ำนะครับ จะอยู่ด้านในนู่นนะครับ เป็นบริเวณช้างอาบน้ำนะวันนี้เรา มีสาวสวยนะครับ มาอยู่ เวรกับเขาด้วยนะครับ ผมสาวแป้นของเรานี่เองนะฮะตอนนี้เราก็ถ้า เอฟ ซี เข้ามานะจุดนี้นะครับ จะมีป้าย เซลฟี่กับปางนะครับ ผมปางช้างแม่สาวของเรานะครับก็จะเดินมานะครับ ก็จะเจอ ร้านขายกล้วยอ้อยนะครับ ผมนี่นะฮะ ก็มีการสมทบทุนอาหารช้างด้วยนะฮะนี่นะครับจะมีเจลแล้วก็ตะกร้าละหนึ่งร้อยนะครับ มีมีทุกอย่างเลยนะครับ ก็จะมีเนี่ยฮะแถมด้วยปุยปุยขี้ช้างนะครับ ผม อ่าเนี่ยฮะซื้อหนึ่งร้อยแถมหนึ่งถุงนะครับนี่จะเป็น ปุ๋ยช้างนะครับ ผมนี่นะฮะ ด้านในก็จะมีข้าวเหนียวนะครับ มีข้าวเหนียวมีกล้วยนะฮะมีอ้อยนะครับ มี แตงนะครับผมนี่นะฮะ ก็ เราก็มีเจลการแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ ผมนี่ฮะเพื่อความปลอดภัยนะฮะ บอกเลยว่าควานช้างเราที่นี่เราก็ฉีดวัคซีนกันครบเอ่อ ทุกคนด้วยนะครับ ผมวันนี้นะวันนี้เราก็จะพาไปดูสาวสวยกันหน่อยนะครับ ว่า สวยขนาดไหนนะฮะวันนี้วันแรกนะครับที่มาอยู่กับเพื่อนๆนะครับ นั่นก็คือคุณซับหรือสาวแป้นของเรานี่เองนะฮะชื่อเล่นชื่อแป้นนะฮะ ว่าไงจ๊ะใครเนี่ย สาวสวยที่ไหนเนี่ย ฮะสาวสวยที่ไหน โอ้โห สวยไหมเนี่ย สวยเหรอ สวยมากเลยเหรอฮะ โอ้สวยนะเขาบอกว่าเขาสวยนะ เออเรามาดูเต็มๆหน่อยนะฮะว่าจะสวยขนาดไหนนะฮะได้ยินแต่เสียงนะ ดูนะครับอยู่ด้านในนะฮะโอเคนะฮะเรามาดูกันหน่อยนะครับ ว้าวนะครับนี่ สาวคุณซับของเรานี่เอง สวัสดีจ้าคุณสวย อะ สวัสดีจ้าว่าไงลูกว่าไง โอ้น่ารักเลยนะเราอะ สบายดีเปล่า สบายดีเนาะ นี่นะครับวันนี้มาอยู่เวรกับเขาด้วยนะฮะก็มาอยู่ช่วงบ่ายนะครับ เอฟ ซี ท่านใด ที่เข้ามาอยากเห็นหนูแป้นของเรานะครับ ก็มาได้นะครับผม แล้วแล้ววันนี้เรามี กล้วยด้วยให้น้องด้วยนะ ดีใจป่ะมีดีใจไหมแป้น ดีใจไหมลูก โอ้หนูแป้นดีใจมากเลยเหรอฮะ แป้น ดูครับวันนี้เรามีหญ้าแห้งด้วยนะฮะหญ้าเนเปียเราก็ตัดกินไปหมดแล้วนะครับผมเมื่อกี้เพื่อนก็เอาไปกินบ้างนะครับก็เหลือไม่เยอะนะหญ้าแห้งเรามีเยอะอยู่นะครับนี่ ก็กินได้นะครับอ่าก็เป็นหญ้า อัดแห้งนะครับเป็นหญ้า ในธรรมชาตินี่แหละครับผม แป้นหิวยังลูกหิวยัง หิวแล้วเหรอ ฮะส่งหวาน เอฟ ซี ด้วยส่งหวานหน่อยเลย หวานหวานหน่อย อันนี้หวานแล้วเหรอสวยแล้วเหรอ โอ้หิว ฮะหิว โอ้ขอย่ามีนี่ไงนี่ย่าอยู่นี่ไงนี่นี่อยู่นี่ข้างล่างนี่เห็นเปล่ากินให้หมดเลยนะ ฮะแป้น หิวเยอะเหรอลูก แป้นหิว แป้นหิวกล้วย อยากกินกล้วย อยากกินของหวาน อ่ะอยากกินของหวานนะลูกฮะแป้น พอคุยเยอะนะฮะดูครับไม่มีกล้วยก็อยากคุย หนูแป้นหิวแล้วนะครับกินแต่หญ้า หิวเหรอลูกหิวเหรอ โอ้ได้เลยเดี๋ยวพ่อจัดให้นะ แป๊บหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราให้ กล้วยน้องก่อนนะครับผม โอเควันนี้เราก็จะมาป้อนให้น้องกินกล้วยหอมแล้วกันนะครับผมนี่นะ เรามีกล้วยนะเราเก็บไว้มานานแล้วนะครับก็น่าจะสุกแล้วล่ะ อ่ะแป้นมาได้มา คนสวย หิวหรือยัง หิวแล้วเหรอ โอ้หิวแล้วเหรอเนี่ย โอ้ไม่ไม่มีไฟแล้ว หิวแล้วเหรอลูก หืม โอ้เละเลยนะกล้วยอร่อยมากเลยนะอาปากเลยดิป้อนให้ดีกว่าปะอาปาก อาปากเลยดิมา อืมอร่อยไหมว่าไงอร่อยเปล่า อร่อยไหมจ๊ะ โอ้ก่อนหน่อยเหรออืม เละหมดแล้วนะฮะตอนนี้นะ โอ้โหนะครับนี่นะ เอออาปากแล้วคุณสวยอาปากแล้ว อาปากดีๆอาปากดีๆพ่อป้อนให้ลูกอาปาก โดน โอ้โหดีใจไหมได้กินอ่ะดีใจไหมลูก ดีใจมากเลยเหรอฮะ โอ้ดีใจมากเลยนะครับผมนะ นะกินให้หมดนะกินให้หมดนะลูกนะ โอ้อาปากกันอาปากแล้วอาปากอาปากสูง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  นี่ฮะเราก็อยู่กับน้องแป้นเรานะครับผมวันนี้สาวสวยเรามาอยู่ ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับในช่วงบ่ายนะครับก็นักท่องเที่ยวก็อาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับ โรคก็ระบาดอย่างนี้นะครับก็ เอ่อไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็ปางเราเปิดนะเปิดเข้าฟรีด้วยนะครับเปิดเข้ามาชมช้างนะครับมาป้อนอาหารให้ช้างได้นะครับผมนะแป้นยินดีต้อนรับไหมลูกยินดีต้อนรับไหม นะ ยินดีต้อนรับเนาะอ๋ออาปากเร็วให้พ่อป้อนให้บน ยินดีต้อนรับมากเลยเนาะ ใช่ไหม อ๋อ เอฟ ซี มาหานี่ ต้อนรับ เอฟ ซี ป่ะ ต้อนรับเนาะ อืม โอ้โหนะมีกล้วยอีกนะ นี่นะ บนลูกบนลูกบน บนจ้าบนจ้า บนคนสวยบนนะลูก บนแค่ปากบนอ่า นี่นะครับผมนะหนูแป้งเราสวยไหม หนูแป้งเราสวยไหมครับ นะสวยมากเลยอ่ะหนูแป้งเราสวยน่ารัก น่ารักมาก น่ารักที่สุดเลย โอ้โหฮะวันนี้ก็ได้กินกล้วยนะตอนนี้ ตอนนี้ต้องรอ เอฟ ซี ป้อนให้แล้วล่ะไม่มีกล้วยให้แล้ว นะ โอ้นะครับนี่นะ เก่งมากเลยไปเงาละ อ้าปากลูกอ้าปาก อ้าปากคนสวย ฮะคนสวย คนสวยว่าไง หิวแล้วเหรอ ฮะ หิวยัง อ๋ออ้าปากบนทีอ้าปากลูก โอ้อ้าปากดีๆนะลูกนะ เราก็จะมีรางวัลให้นะจ๊ะเอากินให้หมดปากกันลูกหมดปากกันนี่ ยังไม่หมดปากเลยนะ อ่า กินให้หมดอย่าโลภอย่าโลภให้หมดปากนะห้ามนะอย่า นะหมดปากยังหมดยัง หมดแล้วเหรอเห็นอยู่นะอ้าปากอยู่ดิอ้าปากบน อ่าอ้าปากให้หมดยังไม่หมดเลยนะแป้นเอาให้หมดลูก กินให้หมดปากกันลูก โอ้จะขออีกเหรอ อ่าบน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  บนจ้าโอ้อร่อยไหมจ้าอร่อยไหม อร่อยเหรออืม แป้นอร่อย อร่อยมากเลย โอ้โหจะหมดแล้วนะครับผมนะ เราเอาตะกร้าเอาถุงดีกว่า โอ้ยไม่ไหวละหอบดีกว่าอ่ะ นี่นะ กินให้หมดเลยนะแป้นเข้าใจไหม ไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะ หมดแล้วนะ จ้าจับมือบนจับมือด้วย กินให้หมดนะลูกนะ ไม่มีแล้วกล้วยเราหมดแล้วหนูแป้นกินหมดแล้ว อร่อยไหมลูกอร่อยไหม อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยเนาะโอ้ ของหวานนี่อร่อยมากเลยที่กินหญ้านี่ไม่เอาเลยนะเราอ่ะ กินให้มันหมดนะ อย่าให้เหลือนะ นะแป้นนะ โอ้เต็มคำเลยเนาะ อร่อยไหมจ๊ะคนสวยอร่อยไหม อร่อยนะครับผมโอ้ นะดูหนูแป้นเรากินนะครับผมนะกล้วยวันนี้ก็สุก สุกเอ่อ สุกจนสุกเกินนะครับบางบางอันนะฮะบางอันก็ยังเขียวนิดๆนะฮะแต่ก็นิ่มๆแล้วนะครับผม ฮะอร่อยไหมจ๊ะหนูแป้นอร่อยไหมลูก ฮะอร่อยไหม อร่อยเนาะโอ้วันนี้หนูแป้นเราอยู่ในโรงนะครับผมเนี่ยหนูแป้นเรารอรับนักท่องเที่ยวนะครับผม นะครับนี่นะครับ หนูแป้นรอ เอฟ ซี หรือเปล่ารอไหมรอ เอฟ ซี ไหม ฮะแป้นรอ เอฟ ซี ไหมลูก รอเนาะ อ่าดูการกินอร่อยไหม อร่อยไหมจ๊ะ ฮะแป้นอร่อยไหมลูก อร่อยเนาะอืมชอบไหมชอบกินกล้วยไหม อ่ะชอบกินกล้วยเปล่า อ๋อชอบนะครับ ชอบกินอ้อยไหมล่ะชอบไหมนะกินอ้อยไหม อ่ะชอบกินอ้อยไหม อ๋ออ้อยก็ชอบนะน้องชอบกินทุกอย่างเลยแหละ โอ้โหกินกล้วยดูฮะ โอ้โห วันนี้กินกินเยอะเลยนะเราวันนี้กินเยอะ นี่นะครับ เป็นกล้วยหอมซะด้วยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะ ค่อยๆกินนะครับน้องไม่ได้กินเอ่อรีบกินนะฮะ ค่อยๆกินนะครับผม นี่นะครับตอนนี้นะเราก็มาอยู่กับน้องแป้นของเรานะครับผมก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยท่านใดอยากจะเข้ามานะครับมาหาน้องแป้นเราน้องแป้นเราก็จะมาอยู่เวรแล้วก็มารอรับน้องเที่ยว มาดูน้องนะครับว่าน้องเป็นไงบ้างนะครับมาชมน้องได้นะครับผมนะฝาก เอฟ ซี บ๊ายบาย เอฟ ซี ด้วยลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย โอ้หิวอยู่ละลูกหิว นะ หิวหิวหนูแป้นหิว นะฝาก เอฟ ซี ด้วยลูก เอฟ ซี คิดถึงหนูแป้นด้วยนะ มาหนูแป้นด้วย เนาะหนูแป้นหนูแป้นน่ารัก โอ้น่ารักนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอเคบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย แป้นบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย บายยัง โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับแป้นบ๊ายบายจ้าลูกบ๊ายบาย แป้นบ๊ายบายลูกโอ้ บ๊ายบายครับ